Capacitor หมายถึงว่าเป็นตัวจุความจุ electric โดยไม่ต้องมี liquid ถ่าน
ถ้าโดนความร้อนมันละลายใช่ไหม ที่ไอ้ที่ว่ามีถ่านนะพี่ไมค์
ใช่ มันก็เลยเสียบ่อย
รับประกันกี่ปีคะช่าง
รับประกัน 1 วัน
1 วันใช่ไหม เตะแม่งทิ้งเลยใช่ไหม company นี้
บ้า อันนี้ 80 เหรียญนะเนี่ย พี่ขายให้ 60 เหรียญ
ขาย 50 เหรียญก็พอสำหรับน้อง
บ้า นี่พี่ใส่ของไว้
ปกติก็ตุนไว้อยู่ในสต็อกอยู่แล้ว อย่ามางก
นี่พี่บ้าพี่ซื้อมา
เดี๋ยวหาเมียให้ใหม่
80 ไม่เอาแล้ว พี่มีแล้วตอนนี้
ฮะ มีกิ๊กใหม่แล้วเหรอ แต่เป็นคนต่างชาติ
เม็กซิกัน
ประเทศอะไร
เม็กซิกัน
เล่นของนอกเลยนะ
ของนอก
อีไทยเรื่องมากเลย
เม็กซิกัน เม็กซิกัน
อีไทยมันเป็นอะไร มันเรื่องมากเหรอ งี่เง่าเหรอ
อ่าฮะ
ตามตื้อตามจิก
เออ
ทำงานอยู่ก็ไม่รู้เรื่องแฉกอยู่นั่นเหรอ
<laughs> เออ โอเคอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ อันนี้พี่ก็ตั้งให้ใช่ไหม แต่ว่าไอเนี่ย you ต้องใช้หรือเปล่า ถ้าใช้ you ต้องไปซื้อสองหัวมาใส่
ตรงไหน
เข้าใจป่ะ ที่เป็นสองหัวแล้ว you เสียบอันนี้อันหนึ่ง
อันนี้ต้องเสียบไว้ตลอดเหรอพี่ไมค์
เออ ก็ต้องเสียบไปก่อน
ถ้าถอดออกล่ะ ถ้าถอดมันจะดับเหรอ
เออ ถอดออกมันก็ดับเลย